Seraphine comeback กี่โมง
พรุ่งนี้ตอนเที่ยง
เลยเหรอ
คัมแบ็ค
มีเวลาเจาะจงด้วยว่าพรุ่งนี้ตอนเที่ยงพี่เซตครับผมตามพี่เซตไปด้วยผมจะช่วยพี่เซตฟาร์มตั้งแต่
คัมแบ็ค
wave แรกยัน wave สุดท้ายออกเวทช่วยอันนี้ก่อนช่วยเมล
ไม่ช่วยหรอก
ผมไม่ช่วยก็แล้วแต่แก่ก็เป็นแบบนี้แหละแก่ก็อยู่ส่วนแก่ดิวะ
นี่คุณว่าผมเหรอ
ใช่เราว่าคุณนั่นแหละ
ผม
ออกไปเลยให้แก่กันเถอะ
<laughs> ก็แก่กันหมดเนี่ยแหละ
คนเด็กสุดเขากดออกไปแล้วนะ
เออเห็นไหมล่ะก็หนึ่งท้ายก็เหลือคนแก่ไว้เนี่ยคนแก่นั่งคุยกันอยู่3
ออก
คนเนี่ย <laughs>
คือแบบ
ลูกอีดอแตด
ไม่แล้วคือพูดอยู่แล้วรถขับผ่านมา
<laughs> เราเป็นสรีมีอะไรให้ช่วยไหม
ไม่มี
เออก็แล้วแต่ เมื่อ main support มาเล่น ADC POV ไม่ความจริงใช่
เห็นตอนมันก็เล่นเอดีทุกเกมนั่นแหละ
อะไร main ADC นั่งเล่น sup อยู่เนี่ย ยิงมันเลยโอ้ย
เดี๋ยว
สวยพี่เชนี่แหละ ทำถูกทำเครื่องทำถุงถุงทอง
แล้วปกติ
วิ
เนียนใหญ่
พี่เชเอาอันนี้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 เลยอันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้เลย
ติดมุนโด ไม่เป็นไร
โอ้ยโดนปลาโดนปลาเลิกปลา
ก็ เยอะ
เลิกบอกให้มึงเลิกไอ้สัตว์
เบาๆทำงาน
อะไร
โอ้ย
เผื่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร it's okay it's okay ฮ่าฮ่าฮ่า
ภาษา AI เหรอ
อะไรจะอะไรจะถก
<laughs>
หิวข้าวจัง
ก็กินหิวก็กิน
ไม่ก็ว่าจะไปกินอยู่
หิวกินข้าวห้าวก็แดกตีนค่ะ
เออรู้แล้ว
<laughs> เฮ้ยมาว่ะโอกาสได้รองเท้าเรามาแล้ว
คุยอยู่นั่น
ก็จะคุยไม่ได้หรอวะ
ไม่ได้
พวกนี้มันเป็นอะไรวะ มิด ไม่ยิ้มเลยเป็นไรวะ แกไม่ยิ้มเลยเป็นไรวะ
อีมิ้งแกไม่ยิงเลยเป็นไรวะ
เออมิ้นจะเป็นไรวะ <laughs> เอาถอยดีกว่าพี่เชมันไม่ยิ้มก็จริงแต่เราจะตายละเม้นแกไม่ยิ้มเลยเป็นไรวะ
เป็นตะหลี่มีอะไรให้ช่วยไหม
ไม่มีหรอกจ้า
อยากช่วยมีหน่อย
ช่วยตริ้วให้ดูหน่อยจ้า
หน่อย
เอากีมาเดี๋ยวติวให้ดู
ลูกอีดอแตก
มือติม
นี่ <laughs> เออมันมีคนมามีคนมา
แต่ผมเขากอด
ซันไล ล้างจานเถอะ
ล้างอย่างอื่นได้ไหม
ล้าง
ทำไมต้องพูดแต่เรื่อง
แหละ
ชอบกินเหรอ
ชอบผม
อืม
มาอีอะไรอ่ะก็ตบปากแตกเลย
ก็พูดเกย์
<laughs> มันไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ก่อนไม่ใช่ตรงนี้ก่อน โอ้ไม่ไหว
ไม่ช่วยปล่อยมันตายเถอะ
ตะขิด นอนตายนอนแดก ไม่ใช่ไม่ใช่ สมัวเดสมัวเด
อืมมีอะไร
มันไม่มีครับ
คนทำไมไม่มีใครคิดภาษาอะไร
แมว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 
โอ้ย
สวยผมว่าพี่เจหัวใจอันนี้เกินหัวใจ support เกิน ยืนเคลียร์วอร์ช่ำมาก
ตายหมดแล้ว
นอนตายหนอนแดก
ยังไม่อยากแดกเลยจอก
แจ็คมันตาย
ก็ไม่ต้องแดกแดกก็ไม่ต้องแดกไม่อยากแดกไม่ต้องแดก
ไม่น่า เฮ้ย ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
อะไร ก็พูดแบบนี้ตามเธอนั่นแหละจ๊ะ
ทำไมพูดแบบนี้วะ
<laughs> เออไม่เข้าใจเลยว่ะทำไมวะ
เหมือนเคลอนเหมือนพลาสติกเคลอนตายแล้วมันจะไม่ยอมตาย
คือมันหน้าด้านไงหน้าด้านหน้าทนเหมือนน้องน้ำเลย
จอ
ไม่มีอะไรแบบนั้น
<laughs>
นี่แน่ ไอสัตว์
ส้นตีนไอสัตว์ <laughs> อันนี้หนูรัดไม่รู้ว่าหามิวนี้ไม่เจออ่ะเอาจริงอยากได้ริมนี้มากเลยแต่หาไม่เจอ นี่มันหาสติลชิ้นเดียวแม่งแบบแรงจัดเลยอ่ะคืออะไรวะ
เออ คืออะไรวะ
เออมันคืออะไรวะเออไม่เข้าใจวะอะไรวะ
เข้าใจ เพราะอะไรวะ
เออนั่นดิเพราะอะไรวะมันเป็นแบบนี้ได้วะ
ไอ้แบบ
แดง
เออเป็นอะไรวะ จะใช้สิ่งนี้เลยเหรอเราไม่รอเก็บไว้แบบสแมนแตนเลยเหรอ
ไม่จ้ามีก็ใช้ไปเถอะเดี๋ยวไม่ได้ใช้แล้วพอตาย
เลย เลย เลยเหรอ สวยมากพี่เชก็เหมือนพี่เชเล่นซับอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
ปกติ
<laughs> AD หัวใจซับ ซับหัวใจ AD สลับกันไปหมดละทำไหมพี่เชสวย ไม่ยืนคือไม่ช่วยตีด้วยนะคือ warp ดูเลย
ใช่จ้าทำไมล่ะ
คือเรายืน
จะทำได้หรือเปล่า
warp ดูเลย <laughs> เออมันทำได้หรือเปล่าดูมันทำได้หรือเปล่ามาไอ้เหี้ยความโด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 
ไม่ไหว
ไม่ไหวก็ไม่ต้องไหวไม่ไหวก็พักบ้างอะไรบ้างใช่จ้าเราแนะนำเธอไปทางที่ผิดกว่าเดิม
เออรู้อยู่
ก็มาดิวะใครจะกลัววะ เออ
อะไรอ่ะ
<laughs> โอ้โคตรจะสวยเลยว่ะ Seraphine รอบเนี้ยแม่งไม่มีใครสวยมากกว่านี้ละ เออไม่มีใครสวยมากกว่านี้ละมันสวยเกินเห็นไหมล่ะ
สรุปเป็นผู้หญิงคนเดียวในทีม
ไม่มีต้องสองคนมีสองคน drop ไปหมดแล้ว
สาวมัน
อีกคนนึงก็ <laughs> โดนมุนโด ตัวความขาถ่วงไม่ใช่มันออกฮาร์ดติลมาอะไรไม่รู้ชิ้นเดียวแม่งอยู่ได้ทั้งเกมเลย
ออกฮาร์สตีลไง
เออออกฮาร์ดติลอ่ะ ใครไม่ชอบวะ
ก็เอาของมาแก้ดิ
เออแล้วออกตัดหิวอยู่ก็ใจเย็นอยู่วะ
ทำไม่ได้เหรอวะ เอาเงินมาดิจะไปซื้อของแหละ
เออถูกใช่ไหมล่ะมันไม่มีตังค์เนี่ย แต่6 คิวแล้วนะไม่มีตังค์6 คิว เว้ยไป ไอเปิดดิฟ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 เออนี่แหละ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  เอาดีเอาดีเอาดี
อะไรอ่ะ
ไม่ถึงวะ ทำอะไรกูเนี่ย
อืม
โอ้ยหยุดดี ใครไม่ชอบดูแบบนี้หรอกนะ คนไม่ชอบดูของใหญ่กันหรอกมันใหญ่เกินมันลำปลึกอุ้มเกินนะ อะไรที่มันใหญ่เกินไปมันก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะ
น่าเกลียดมากพูดอะไร
เอามุนโดมันของใหญ่มาแล้วดูดิตัวใหญ่บึก
เดี๋ยวเรามานะทุกคนเรา
เดี๋ยวมาเท่ากับ
ก็เดี๋ยวมา
อ๋อจ้าเดี๋ยวมาเท่ากับ
เท่ากับเยอะ
อ๋อ
<laughs>
ก็คือน้องน้ำอาบน้ำอะก็คือเปลี่ยนคลาสเลย เปลี่ยนคลาสเป็น ไม่นาน
เป็นไรอ่ะ หัวเราะ อะไรคนเดียว
ไม่คือติ๊กออกมา20รอบแล้วพี่เชยังแบบยิงมินเนี่ยนอยู่เลย
ก็เป็นปาล์ม
ก็แบบก็พี่เชยิงพี่เสียกระสุนนัดหนึ่งมายิงดอกไม้ก็ไม่เป็นไรหรอกมันจะได้เก็บกระสุนอีกนัดหนึ่งมายิงอันนี้ด้วยไม่เชโอ้โหถ้าน้องตีได้800เมตรน้องตีไปหาดอกไม้แล้วเนี่ย
เป็นเจนมินตีเองไม่ได้เหรอเดินไปตี
เออมันตีได้แต่แบบมันไกลเกินไงไม่ใช่อยู่ใกล้สุด
ก็ skill ulti ไปตีดิ
โอ้มันใช้ skill ไม่ได้ล่ะอีหนู โอ้โหป่ามีดแม่งโคตรแรงเลย เอาอาชาติออกก่อนเพื่อนเลย รำคาญแล้วอะไรนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเมล เฮ้ยเฮ้ยโอเครอบนี้เราได้เปรียบ โดนหลังหมดเลยอ่ะแต่เอาไม่ได้วะ ไม่ได้วะ ไปไม่รอดแล้ว โอเคยังรอดอยู่ ยังไปรอดอยู่ นี่ support แบบใด21 kill ไปแล้ว ไปไม่รอดแล้ว support แบบใด support damage 38,000คืออะไร
ไอยุนท่อนี่เราออกเมื่อไหร่อะ <laughs> ออกมารู้สึกไม่ค่อยแบบได้เล่น
อันไหนนะ ไอ้ที่ตีแล้ว
เออเออเออ
เอาที่ตีแล้วขี่ I remember now I can hear you
สุกเสร็จ
วาบิกวาบิก
เห็นมาบ้าง
สวย
ตาย
อุ้ยอุ้ยได้นะน่ะ สวย แล้ววาบิกเราฟาร์มฉ่ำเลย
ไม่ได้อะไร
ฟาร์มเสร็จแล้วฟาร์มเซตฟาร์มฉ่ำ
โอ้โห แล้วมอง
กันกลางให้ครับผม ว่าไม่เบื้องตกนะคะ
มันไม่
มันไม่ตลกเลยนะคะ
นะคะ
แมว
ตายครับผม ตายครับผมตายครับผมตายหมดแล้วแหละครับผม
สวย เข้าทางไหน
เรามีโอกาสอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ โอ เคได้อยู่ นึกว่าแบบมันจะเดินหาพี่เชแบบเร็วกว่านี้สรุปมัน
โดน โดนโพลีมอร์
หยุดเฉย โอเคเรารวนติ สวยพี่เช สวยนั่นแหละนั่นละนั่นละ ได้เป็นตัดของจริงสักทีหลังจากที่ที่แล้วได้เป็น damage อ๋อตัดฮิวดักกว่า อีกแล้วทุกวันต่อทุกเกมตัดฮิวเนี่ยถึงมันจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะแต่ก็ได้อยู่ จะประมาณสัก5% 10%ก็ว่าไปได้นะพี่เช หยุดเซตหยุดเดี๋ยวนี้
มันจะสับคนหลงได้อยู่ อืมเอา
สวย โอ้ยแม่งโดดคอน
โอเค
ถ้าเมื่อกี้วาวิกไม่โดดนะน้องก็จะส่งเสียงไปถึงได้อยู่อะ
โอ้โอ้อะไรวะนะ ตายบ่ทันแค่
ไม่เป็นไรนะ อยู่บ้านนะ
โอ้ไม่ได้วะไม่น่าแฟดเลยแต่ได้อยู่แหละตรงนั้น
ไม่ไร
ไม่ได้ไม่ได้โอเคสูบได้หรือไม่ได้หรือได้หรือไม่ได้ ก็ตายกันให้หมดนี่แหละครับนอนตายให้หนอนแตก
ไม่ต้องเสียงเลย
ตายไปเลย
เหม็น
จบ <laughs> เวียดนัก
เออ
<laughs> บิน4 คูณ 100 เมตรหญิง <laughs> เริ่มเลย
อะไรอ่ะ
ฟินฟินฟิน
ปกติไม่รอกันเลย
ฟินบินฉ่ำมากอะ
ตาย ตาย ผมไม่ว่าตาย
โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้สวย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 
อืม
หมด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  สวยนี่1แลก4ไปเลย
ใครจะเก่งเท่าน้องลิงแต่ละ
ซุปเหม่งมีอะไรซุปเหม่งมีอะไร
สรุปไม่มีตัวเหี้ยไม่มีตัวไหนดีเลยสักตัวจบ
ซุปเหม่ง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีสวยสวยสวย
โอ้
ตอนแรกก็นึกว่าจะได้อะไรดีๆแม่งได้ลิง
ตายซะ
ลิงไม่โดนด้วยซ้
เดี๋ยว ไปรอลุ้นใหม่
เอา
เผื่อจะได้ตัวผู้ชายดี
เอาเซตคลิปสั้นเหรอ
ำอะไรอะไร
ระบบหนังคลิปสั้นเหรอครับเนี่ย
อะไรครับ
ๆอยากได้ผู้ชายมาประดับประดีบ้างค่ะ
ก็ลาสิ
ไม่มีเลย
ลาดเลยเหรอ
น้องเอแคร์นะ
ไฮเปอร์เนี่ย
เออลาดเอแคร์ เออเนี่ยต้องอย่างงี้สิเนี่ยเขาเป็น
ไฮเปอร์เนี่ย
support หน่อย แต่ที่แล้วแบบเป็น support แต่ที่แล้วเป็น
พี่ชีเลย
ADC เวอร์
มันเป็นที่
ไม่สนใจอะแฟดใส่มิวแล้วทำไมเราจะแฟดอาร์ใส่มิวเพราะว่าเราแค้น เราหิวน้ำเราแค้นคอ มาร์ทเฮ้ยมาร์ทขึ้น2รอบเลยว่ะเมื่อกี้ยัง97เลยนี่98 99แล้ว แต่มาร์ทใหม่อ่ะสวยเนี่ยมันค่อยเป็นมาร์ทแบบมาร์ท
ทำไมกูกดได้สี่คน งง
L หน่อยอ่ะที่อาทิตย์แล้วคือไม่ใช่มาร์ท L เลยอะ ไอ้แล้วคืออะไรนี่ damage ก็ยัง27,000ก็ยังแรงอยู่ Seraphine แบบตึงอึ้งแบบราช
เจรบุญ
เจลบิน